เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายยายโอ๊ยหัน
เฮ้ย ยาย ยาย
เฮ้ยยายยาย
ยาย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกคนเลยนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะ
ครับผม
ก็วันนี้นะผมก็ได้เดินทางมายังบ้านปอบกับน้องฮันสองคนนะผม
สวัสดีครับผมฮันพาเดลนะครับ
ครับผมก็เนื่องจากว่ารอบก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมายังบ้านยายปอบคนเดียวแล้วก็ไม่เจออะไรนะ วันนี้ก็เลยจะ กลับมาหายายอีกครั้งนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็วันนี้เราก็ไม่ได้แค่จะกลับมาหายายนะก็คืออยากจะ มานอนบ้านยายปอบนะ ซึ่ง
ใช่ครับ
ผมเนี่ยเคยคุยกับน้องๆนานแล้วว่าอยากจะกลับมานอน แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสสักที วันนี้ คุยกับน้องฮันน้องฮันก็ว่างพอดีก็เลยชวนน้องฮันเนี่ย มานอนบ้านยายปอบนะ แล้วก็ถือโอกาสมาหายายปอบด้วย
ใช่ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าจะเจอยายปอบหรือเปล่านะ แต่ว่า เจอไม่เจอก็กะจะนอนที่นี่แล้วใช่ไหมฮัน
ใช่ยายจะนอนตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราก็พอไม่รู้ดิคืนนี้ก็ มืดตึ๊บเลยนะ แต่ว่าน่าจะนอนได้อยู่
ไม่เจอเลย
โอเคก็เดี๋ยวเราเดินทางเข้าหายายปอบดีกว่า ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ
ครับผม
ก็ก่อนมารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสองคนเลยนะ
ครับผม
โอเคไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
โอเคไปเลยพี่ เดี๋ยว ตอนนี้ต้องบอกพี่ก่อนว่าค่อนข้างจะดึกมากนะ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะทุกคน
ใช่ครับผม
3 ทุ่มเกือบ3
ก็
ทุ่มแล้วตอนเนี้ย
เราก็มาแบบว่าเราก็มีธุระนะเราแบบคือมาดึกเลยนะ
ใช่ ก็เรามาดึกแต่ว่ามาดึกก็ดีอย่างคือเรามีโอกาสที่จะเจอยายปอบเนี่ย
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทุกคน ก็มาเราลุ้นกันนะว่าจะเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวพากันเข้าไปกันเลยดีกว่า ก็จะมานอนนะครับผมมานอนบ้านยายปอบหนึ่งคืนใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะเจอ อะไรหรือเปล่านะทุกคนต้องมารอลุ้นกันว่าคืนนี้นะ
อืม เราจะเจออะไร
เราจะนอนหลับหรือเปล่า
อืม
ผมเนี่ยไม่ได้มานอนบ้านยายปอบนานมากนะ
ก็คือเราไม่ได้มานอนเลยใช่ไหม
ไม่ได้มันเราไม่ได้ผมเนี่ยเคยมานอนอยู่แต่ว่า
อ๋อใช่
ไม่ได้มานอนมานานมากแล้ว
อืมแต่ผมยังไม่เคยมานอนเลยนะ
ยังก็ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยครับผม
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกของน้องฮันทุกคน
ครั้งแรก
เดี๋ยวเราไหว้ศาลตายายก่อนนะ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเรา ไปหายายก่อน เดี๋ยวถ้ายายอยู่เนี่ยเราขอยายนอนแล้วทุกคน
อืม
เราหน้าด้านเลย ขอจังแบบขอหน้าด้านเลย
ใช่ไหม
ก็คือขอยายเลยถ้าเจอยายเนี่ยวันนี้ แต่ผมคิดว่ายายถ้าเจอยายจริงๆยายก็น่าจะไม่ทำร้ายเรานะ
เลยไม่แต่ผมว่ายายก็ใจดีนะแต่ว่ายายไม่ทำอะไรหรอก
ถ้าแกสติดีๆนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง
ยายนะก็คนมาเพื่อไกลๆ ไม่เป็นไรไม่ดี
ยาย
ยายครับ
ยายปอบครับ
ยายปอบครับ
จะอยู่เปล่า
นี่ก็อยู่บนต้นไม้เหมือนที่พี่ตั๊กบอกนะ
เป็นไง ยายครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในป่ากันทุกคน
เพราะว่าแกเนี่ยน่าจะอยู่นะเพราะว่า3 ทุ่มมันนะพี่ตั๊กดึกมากแล้วด้วยแกเนี่ยน่าจะออก
ใช่
ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแบบ
เฮ้ย
อะไร
ไปนะ ผมเจอเงาอะไรบางอย่างนะ ขาวๆอ่ะ ไปไหนแล้ววะ
นี่พี่ได้ยินจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินเจอเลยเจอเมื่อกี้มันยืนอยู่เนี่ย เมื่อกี้ผมเจอมันยืนแถวเนี้ย แถวต้นไม้อะ
มีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ผมต้องร้อง
เอามาดีนะยาย ยายอยู่แถวนี้ป่ะครับ
ใหญ่มาเข้าเรื่อง
วันนี้ผมมาดีนะผมไม่ได้มาทำร้ายยายหรือว่าอะไรนะ วันนี้ผมขอมานอนบ้านยายได้ไหมครับ
เสียงตุ๊กแก
ตุ๊กแกขันเลยนะตุ๊กแกมันทักเลยนะ
ตุ๊กแกทักอะ ขอมาหน่อยได้ไหมครับแกแค่
ในป่า ตุ๊กแกทักไปว่าได้นะใช่ป่ะ
ใช่อาจจะได้
หรือเปล่าวะ ยาย ไปดูข้างล่างก่อน นะผมอยากไปดูแถวแม่น้ำก่อนอ่ะ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่า แม่น้ำอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะ เดี๋ยวดูให้ชัวร์ก่อน
ยายครับ บรรยากาศน่ากลัวเลยนะพี่ตั๊ก
ยาย ยายอยู่แถวนี้ป่ะครับ ไม่น่าอยู่แต่เมื่อกี้ผมเจอเงาอะไรบางอย่างนะ
เงียบ เงียบกริบเลย
เจอเงาอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่า
เงียบกริบเลยครับพี่ตั๊ก ไปสอบอยู่ นะครับผมทุกคน
ยาย
ผมเข้าไปข้างในไม่ดูนะพี่ตั๊ก
จะดูอีกเหรอ
พี่เอาเนียวจะพูด
ตรงนี้น่ากลัวนะผมไม่ค่อยกลางคืนเนี่ยผมไม่ค่อยจะเข้าไปไอ ทางตรงนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะผมเริ่มจะกลัวทางนี้นะ ไม่รู้ว่าทางเนี่ยมันเป็นทางผีผ่านหรือเปล่าทุกคน ผมว่าทางเนี่ยไม่น่าจะเป็นแค่ยายปอบผ่านอยู่นะ อาจจะเป็นพวกแบบ สิ่งลึกลับบางอย่างผ่านก็ได้ทุกคน เป็นไปได้นะ ไม่กล้าเข้าไปว่ะ
ไม่เจอกันเลย
โคตรน่ากลัวเลยผมไม่กล้าเข้าไปนะจริง
ผมก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะ
ตอนนี้
มาตอนเช้าผมยังไม่กล้าเข้า กล้าเข้าไปเลย
ไปเดี๋ยวเราทุกคนเดี๋ยวเรา คุยไว้แล้วแหละว่าถึงไม่เจอยายผมก็จะ นอนบ้านปอบนะ คืนนี้นะ ไม่รู้นะว่าจะเจอดีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้จะเป็นยังไงก็พี่เนี่ยรอชมได้เลย
แต่ว่าเรามาดีนะทุกคนผมว่า
เรามาดู
ใจน่าจะไม่ทำร้ายเราหรอก มั้งนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไป เตรียมที่หลับที่นอนดีกว่าทุกคน
ครับผม
ผมอยากได้บรรยากาศแบบนอนบ้านยายปอบมานานแล้วนะคือไม่ได้กลับมา นอนบ้านยายเนี่ยค่อนข้างจะนานละ เดี๋ยว เราวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมานอนบ้านปอบบ้างดีกว่า
นอนบ้านปอบ
ทุกคนดูดิ ผมไม่ได้นี่นะแต่ว่าดูสภาพดิ ถ้าเป็นทุกคนผมถามมาตรงๆไงถ้าเป็นทุกคนทุกคนกล้านอนป่ะสภาพเนี่ย นะ
โล่งเลยนะก็คือแบบโล่งเลยไม่มีอะไรกั้นเลยเลย
ดูดิ แล้วดูหลังคาดิแบบ ทุกคน
โล่งเลย
ผมพูดเลยว่า ร้อยทั้งร้อยแทบจะไม่กล้านอนแบบนี้นะกลางป่าอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้ลึกมันอาจจะไม่ลึกแบบมากขนาดนั้นแต่ว่า มันโคตรน่ากลัวเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานอนให้พี่ๆดูนะ เดี๋ยว บรรยากาศรอบๆทุกคน ร้อนมากแล้วก็วังเวงมากนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะ มา
นอนโอเคนอน
ผูกเปก่อน เดี๋ยวเตรียมสถานที่ก่อนทุกคนโอเคไว้เจอกันหลังผูกเปเสร็จแล้วนะ
ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าระหว่างผูกเปเราเจออะไรหรือเปล่าทุกคน
ก็ถ้ามีเดี๋ยวก็จะถ่ายดูนะ
ไป โอเค
ครับผม
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ผูกเปอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า ร้อนมากเลยพี่ ต้องบอกก่อนว่าร้อนมาก แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่ผมผูกเปเนี่ย ผมพูดเล่นไปว่าระหว่างผูกเปเนี่ยเราไปเจออะไรหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างในป่านะ ก็คือไม่รู้ว่า มันเป็นเสียงอะไรนะคนเหมือนไม่รู้ว่า ต้องบอกก่อนว่าคล้ายๆยายนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่า ผมแค่พูดเล่นว่าระหว่างผูกเปจะเจออะไรหรือเปล่าแต่ว่า กลับได้ยินเสียงบางอย่างนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้นอนดีหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็ถ้าเป็นยายก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือถ้าเป็นยายก็คืออยากจะเจอยายเหมือนกันทุกคนผมเนี่ยไม่ได้เจอยายมาพักหนึ่งละ เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งจะ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มนะก็คงยังจะไม่นอนทุกคนเดี๋ยวจะ นอนรอยายก่อนทุกคน ก็โอเคถ้าผมเจอยายนะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่ดูอีกทีนะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันว่าจะ เจอหรือเปล่าไม่แน่นะคืนนี้นะเราอาจจะไม่เจอยายปอบทุกคนแต่ว่า อาจจะเจออย่างอื่นแทนทุกคน เพราะว่าบ้านยายนะผมเนี่ยไม่ได้นอนค่อนข้างที่จะนานมากละ โอเคเดี๋ยวเรามา ลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะ ผมก็เริ่มจะง่วงเต็มทีละแต่ว่า มันยังมี น้องฮันเนี่ย ยังไม่นอนทุกคน รู้สึกว่าไม่รู้ว่าคืนนี้ดีอะไรมานะไม่รู้ว่า นอนต่างที่หรือเปล่าทุกคน อาจจะนอนต่างที่แหละ ก็เลยไม่ค่อยง่วงนะ มันจะเหมือนผมเมื่อก่อนถ้าผมแบบไปเข้าค่ายหรือว่าอะไรเงี้ยคือนอนต่างที่เนี่ยเราก็จะ ไม่ค่อยง่วงนอนนะน้องฮันก็อาจจะเป็นแบบผมก็ได้นะ ก็คือจะไม่ค่อยง่วงแต่ผมเนี่ยเคยมานอนแล้วไงก็เลยเหมือนว่าจะชินนะ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงคืนก็เริ่มจะง่วงละ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ลองตะโกนเข้าไปในป่าดูรอบเหมือนกันทุกคนแต่ว่า ไม่เจออะไรนะทุกคน พยายามเรียกตะโกนเข้าไปละ ไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบรับกลับมาเลย ก็ คืนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้นอนดีหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรก็คงจะ ได้นอนดีนะ ก็น้องฮันยังเล่นโทรศัพท์อยู่ผมเองก็รู้สึกว่าไม่ไหวละเดี๋ยวจะ ขอตัวนอนก่อนแล้วทุกคน คืนนี้ก็น่าจะหลับสนิทนะ ไม่รู้ว่าหลับสนิทหรือเปล่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัวเข้านอนก่อน ก็ถ้าเจออะไรหรือว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรเนี่ย ผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะเพราะผมนะเป็นคนที่แบบ ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยผมก็ตื่นง่ายนะ เดี๋ยวง่ายหรือเปล่าไม่รู้น่าจะตื่นง่ายแหละ ถ้าเจออะไรผิดปกติแล้วผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะตอนนี้ง่วงมากขอตัว นอนพักผ่อนกันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะนอนแล้วนะเดี๋ยวจะขออนุญาต ตั้งกล้องทิ้งไว้นะทุกคนเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมจะ ทุกคนจะได้เห็นเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวนอนกันนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายยายโอ๊ย
เฮ้ย ยาย
หัน
ยาย ยาย
เฮ้ยยายเดี๋ยว
ยายยาย ยาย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 
ใจเย็น
ยาย ยายใจเย็น ตามมา ยายใจเย็นนะยาย
ยาย
เรามาดี
กล้องถ่ายอยู่ตัวเหรอวะกล้องถ่ายมา โอเคกล้องถ่ายอยู่กล้องถ่ายอยู่
โอ้ยมึนหัวโอ้
แต่ไหนวะ ทุกคนเจอปะ
มึนหัว
ผมในกล้องเจอไปนะ
ไม่รู้ในกล้องเจอหรือเปล่านะ
แต่ไหนวะ ไหนวะหนูว่าตอนแรกนึกว่าหันนะ ยาย ระวังระวัง ระวัง กำลังหลับเลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ
ไหนอ่ะ
คนเมื่อกี้อยู่ยายก็ เข้ามาบีบคอนะ
ผมก็ตกใจเลยนะเมื่อกี้
กี่โมงวะเนี่ย
ดูนาฬิกา
อุ้ยเกือบตีหนึ่งแล้วด้วย
เฮ้ย
ตีหนึ่งกว่าละ ผมนอนได้นอนได้ไหม
แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย
อ้อ เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ฮันเจนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ก็จริง
ยายเรื่องขออภัยด้วย
เขาอยู่กอไผ่
ยาย
ยาย
ยายครับ ยายนี่ผมเองยายจำผมได้เปล่า ทุกคนเหมือนยายเขาจะจำไม่เหมือนแบบยังไง เหมือนเรามาบุกรุกที่เขาเขาก็เลย
เขาเลยโกรธ
เหมือนทำร้ายผมนะเขาเลยน่าจะเลยโกรธมั้งแต่ ยายจำผมได้เปล่า ยายนี่ผมเองนะ ผมเคยเอาของเข้าของมาให้ยาย
อืม
ยายจำได้ป่ะ
ใครเอาข้าวมาให้กินนะ
ยายผมมาดีนะผมไม่ได้มาทำร้ายยายนะผมไม่ใช่นายพรานนะผม ใจเย็นยายมาคุยในบ้านกันได้เปล่า คืนนี้ผมขอนอนบ้านยายได้ไหมครับก็ ผมปลุกไปเรียบร้อยหมดแล้วผมขอนอนได้ป่ะ เขายังเพียงหน้านะตอนแรกนึกว่าเขาไม่ให้ ก็คือ
ยายคำ
ตอนแรกนึกว่าเขาจะไล่เราให้เรากลับนะเขาไม่ไล่เรานะ
อืม บางทีเขาอาจจะไม่รู้ไหมว่าคนที่มานอนแล้วเป็นใครอาจจะเป็นนายพรานหรือเปล่า
ผม ของจากป่านี่เหรอ
ที่แบบนี้
เราไม่ใช่นายพรานนะยาย ผมขอมานอนบ้านยายนะ โอเคถือว่ายาย
ยาย
ผมถือว่ายายอนุญาตแล้วนะ
ให้
อย่าห้ามทำร้ายผมนะยายเมื่อกี้ ผมไม่รู้เมื่อกี้มันยายเขาอาจจะจำผมไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าเขาอาจจะคิดว่า
ก็เลยบีบคอผมตอนแรกผมนึกว่าฮันนะมาเรียกผม
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ฮัน ยายเดี๋ยวเอาไงวะนอนหลับวะเนี่ยเรามาคุยในบ้านไหมยาย
มาคุยกันในบ้านก่อนยาย
ยาย ให้ยายไปก่อนดีกว่า ยายขึ้นบ้านก่อนครับ คนนี้เราชวนยายปอบขึ้นบ้านตัวเองนะทุกคน ไป มีทองแล้วไหมอ่ะ คนเราบอกว่าเราขอมานอนบ้านยายนะ
อืม
วันนี้ให้ยายนำขึ้นยาย เดี๋ยวเราคุยกับยาย ไปไหนวะ อุ้ย โอ้ เห็น ไม่เลย เดี๋ยว ตอนนี้เราจะมา นั่งคุยกับยายนะ อ้าวเฮ้ยยายนอนแล้วด้วย
ตกใจแล้วเมื่อกี้
ทุกคน ดูว่า แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอแบบ รวบรวมอันนี้ก่อนเรียบเรียงก่อน ผมรู้ละ เมื่อกี้เนี่ย ที่ยายไม่บีบคอผมแล้วคืออาจจะรู้ว่าอาจจะคิดว่าเรานั้นมาบุกรุกที่เขา
อืมใช่อาจจะเป็นไปได้
แล้วเมื่อกี้นะ ที่ผมเรียกยายขึ้นมาบนบ้านเนี่ยผมนึกว่ายายเนี่ยแค่จะมานั่งคุยกับผมนะ จริงๆไม่ใช่ทุกคน
อืม
ยายเนี่ยอาจจะแค่กลับมานอนนะมันยายแค่จะ เข้าป่าไปลึกเนี่ยแล้วก็ แบบง่วงนอนอาจจะแค่กลับมานอนบ้านตัวเองเนี่ย ดูดิทุกคนยายไม่คุยกับเราเลยนะ
อืม
อยู่ยายก็นอนเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะตกใจไง
เขาจะทุกคน นอนได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ากลัว
ไม่ใช่นอนไปโดนบีบคอเหมือนเดิมไม่เอานะ
แล้วก็ระแวงเหมือนกันนะ
ไปฮันเดี๋ยวไปกลัว ผมจะไม่กลัวนะคนนี้ ผมเริ่มจะสนิทกับยายก็เลยจะ ยังไงอะ เรียกว่าไงใจดีสู้เสือ
อืม
ไปฮันกลับไปดีกว่า เราจะลองนอนดูว่าคืนนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยว คืนนี้ ไม่รู้ละ โคตรพีคทุกคนประวัติศาสตร์เลยนะ ผมเนี่ยนอนกับยายปอบนะคืนนี้
อืมไม่มีใครกล้าทำให้เรานะ
ก็ไม่รู้ว่าดึกๆดื่นๆเนี่ยแกในพีข้าวพีออกไม่รู้ว่าแกจะ ลุกขึ้นมาบีบคอเราหรือเปล่านะ
ก็คือว่าอาการแกเนี่ยแบบไม่รู้ว่าหายดีหรือยังนะแบบมาอาการมันแปรปรวนเข้าใจแบบตอนกลางวันเป็นอีกแบบหนึ่งตอนกลางคืนเป็นอีกแบบหนึ่ง
ต้องมารอลุ้นกัน แต่ก็นอนนิ่งเลยนะโอเค เห็นแกนอนนิ่งงี้เดี๋ยวผมก็ถึงตาเรานอนบ้างนะ
อืมอะไรประมาณนั้น
โอเคก็ไม่รู้ว่าจะหลับลึกหรือเปล่าทุกคนไม่รู้ว่าจะหลับลงด้วยหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่มันนอนอยู่เขาอาจจะลุกขึ้นบีบคอเราก็ได้นะแต่น่าจะไม่มีอะไรนะโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมเนี่ยจะขอตัว นอนกันนะทุกคน โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 3แล้วนะ ก็อีกชั่วโมงกว่าๆก็เริ่มจะเช้าแล้วทุกคนตอนนี้ ผมเนี่ยนอนๆอยู่ก็คือสะดุ้งตื่นนะแต่ก็ ไม่มีอะไรที่ผิดปกติผมไม่เจอยายนะ ผมไม่รู้ว่ายายเนี่ย หลับไปแล้วหรือเปล่าทุกคน ก็ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหทุกคน ชัดแจ๋ว ยายนอนนะทุกคน โอ้โหแล้วนอน นะแล้วยายนอนนิ่งเลยทุกคนดูดิ คือยายแกนอนนิ่งนะตี 3แล้วทุกคน ก็ ไม่มีอะไรผิดปกตินะทุกคนคืนนี้ ผมน่าจะนอนได้ต่ออีกสักชั่วโมงกว่าๆนะทุกคน เพราะว่ายายเนี่ย ไม่ได้มันทำร้ายอะไรผมนะก็คือแกเนี่ยแค่ หลับมาเหมือนว่าแค่ขึ้นบ้านมานอนเฉยๆนะทุกคน แกเองก็น่าจะจำผมได้ก็เลยไม่ทำร้ายผมต่อนะ โอเค เห็นแบบนี้ผมก็สบายใจนะเดี๋ยว มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็เช้าละเดี๋ยวจะขอตัว งีบหลับก่อนทุกคนตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะรบกวนหรือเปล่านะน้องฮันนี่ก็นอนไปแล้วนะ โอเคก็ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะขอนอนต่อละเดี๋ยว คืนนี้รู้สึกว่าได้นอนน้อยมากทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝาก ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมกับน้องฮันด้วยนะเดี๋ยวจะขอตัวนอนก่อนละรู้สึกว่าตอนนี้ง่วงมากทุกคน โอเค